เยี่ยวครับ
เอาเอาเพื่อนด้วยเหรอ บอกให้ไม่ต้องเอาเพื่อนมา
มา จะไปแยกย้ายใช่ไหม
อืม
อ่าเดี๋ยวจะไปผมไปเพลงเพลงโหลดหน่อยแต่ก่อนไปผมรีก่อน เดี๋ยวฟังเลยครับปลุกแป๊บเที่ยเดี๋ยวมึงไม่เปิดอีก เลย
มากับเราสมามากับเราตัวเดียว
อืม
ฟาร์มโซนด้านล่าง สามคนส่วนเพื่อนฟาร์มไหนก็ฟาร์มแล้วแต่เพื่อนเลย
เออ ผมขอบ้านเทพอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องฟาร์มไกลกันมากดิช่วยกันไม่ได้มีตัวหนึ่งอยู่ข้างบน ลงโซนบนลงโซนบน โซนที่โจชอบฟาร์มอ่ะตัวหนึ่งข้างบนอ่ะ
อ่า เฮ้ยข้างหน้าตีนึง
前方に敵がいるよ。
โอเค หาปืน
เว้ยดอกไปอ่ะ
ไม่เพราะมึงเอาเพื่อนมาไงกูไม่รู้จะลงนี้ท่าไหนเฮีย
เว้ยกระสุน ไอ้เหี้ยปืนไปหมดเนี่ย
กูกูมีแต่วิน
เว้ย ปืนหายเหี้ย
มีแต่วินถ้ากูตายไปกูตายไปมีแต่วินนี่เฮีย ดีมีปอเตอร์กูปะ
ได้แล้วเวเตอร์
ผมกูไม่ได้ ไอสัตว์ กูหนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้ว
ยิงตัว ออกมาออกมา
ไม่มีปืน ฝั่งนู้นเลยฝั่งบ้านเทพมึงอะที่มึงจะเอาอะ
อืม พี่อ้ำ
ว่า ช่วยช่วย
มาเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
I got supplies.
เอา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 ไปแล้ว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 
นี้เลย มาเอามาเอามาเอา ทั้งสอง
กระสุนนะ
อืมเอาไปแล้ว
โอเค thank you พร้อม ตรงเบอร์หนึ่งตรงเบอร์หนึ่งหลายตัวเลย
อืม
前方に敵がいるよ。
เอาปะล่ะ เดี๋ยว
ถ้าคิดว่าไหวอ่ะนะ
กูติดตัวไปรู้เรื่องอ่ะ บอกแล้วแรงไม่เท่ากันมันจะไม่ค่อยมีใจเล่นเท่าไหร่ เบอร์สองเข้าปะ เบอร์สองไม่เข้าอ่ะฟาร์มอยู่
ยิงละยิงละยิงมาละ
กำลังไป แล้วก็ไม่มีปืนเหรองั้นเข้าเลย
ไม่ยิงจากไหน
ไม่รู้ บ้านเทพบ้านเทพบ้านเทพ
บางเหตุ
เห็นตัวเดียวแล้วบ้านเทพอาจจะหลายตัว
เฮ้ย
มีอีกบ้านเทพมีอีก ก่อสามแตกกูเอาก่อสามแตกเนี่ย กูเห็นสี่ตัวแล้วตรงเนี้ย มีอีกระวัง
แบบเมาส์เงี้ยไป
เฮ้ยมาเข้าบ้านเทพหน่อย
มา
พระเทพเคลียร์ เฮ้ยช่วยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
ไม่เคลียร์
เห็น เห็นตัววิ่งหาเพื่อนแล้ว
มันอยู่ฝั่งไหน
มาขวาเพื่อน วิ่งมาแล้วเสื้อดำติ๊กไม่ได้ติ๊กแตกแน่นอน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ขวามันล่าง
กูรออยู่ มึงเข้าก่อนมึงแรงต่ำไม่กล้าไป ลากกูแน่ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ไปไหนแล้ววะไอ้สัตว์
ข้างหลัง
เฮ้ยข้างบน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  ชบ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 เลยชบเลย
ชุบอยู่ชุบอยู่ โอเคเรียบร้อย มันอยู่หลังไหน
ไม่รู้ เห็นแล้วหลังนี้
Enemies ahead!
โอเค ไอ้สัตว์ออกเลย
โอ้ยเหี้ยไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยปั๊มยาก่อน
เข้าบ้านเข้าบ้านแล้วกูไอ้สัตว์ พี่อามชุบไอ้ทีมได้ปะ
เนี่ยอ้อมซ้ายขึ้นเลย ขึ้นเลยอ้อมซ้ายขึ้นเลยขึ้นก่อนขึ้นเดี๋ยวนี้โอเคกูกูไป ขึ้นยัง ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นแล้ว
ขึ้นไปดิ
ขึ้นแล้ว
เข้าไปเลยเข้าบ้านเลย
เอาอย่างเงี้ยไม่เจอเนี่ย
บ้านกูดิ
โอ้ไปบอกว่า มาแล้ว
เออกูหาไม่เจอ ฮึบฮึบไหนวะไอสัตว์
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียโอ้ไปแล้ว
มันอยู่ฝั่งไหน
ติดไม่ได้ มองไปก็เจอแล้วหัวโผล่ๆอยู่
Enemies ahead!
เออแป๊บนึง
เอ้ากูติ๊กให้ก็ไม่ชอบเอ้ามีด้วยเหรอตรงนั้นกำลังไป
มี
กูลงกูลง ในข้างล่าง
โปโป โปโปเหรอ
เงียบเงียบ ไม่ใช่ ไหนวะ ตาย เนี่ย ไปช่วยเพื่อนดิปั๊มยาก่อน ไปเดี๋ยวเขานั่งรถกระบะเข้าเข้าวงกัน มีคนแปดทิ้งแล้วที่พื้น
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ให้กูเต็บเก็บ ได้มันมีคาคูณแปดไง
เออ
กูไม่ใช้กูใช้ เอ เค ยู ซี นี่แหละมาขึ้นรถ
Bring up voice chat.
คายไหนอยู่ในกล่องสอบเหรอ
อ่ากล่องศพ
อ่าโอเคอย่าไปเอา
คูณแปดคูณแปดของของแต่งที่กู อ่ามาเอาคูณแปดทิ้งแล้วที่พื้นซิกแพคที่พื้นเก็บ
มาแล้ว
เก็บ ไป
เชี่ยไม่เยอะ
มาพวกมึงปั๊มยาไป
ไป
กูไม่มียา กินปลาร้ามีคนนะกูจะขับแทงมาเขียวเลย
อืม
แปลกัน ใช่เลย พี่บอกแล้วไม่ไอเนมจะเล่นเพลโหลดต่ออ่ะ อ่า
มาเดี๋ยวจบไปผมก็เลิกแล้วเหมือนกัน
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้นะโอเค
โอเคโอเค
เนมเนมสับมาขับหน่อยสามสองหนึ่ง ไป ขับไปติ๊กขับไปติ๊กเลยขับไปติ๊กเลย ชนบ้าน ยาหมดแล้วจ้าหมดทุกอย่าง
เอาไอ้ปัดมึงจะหักไปมันเหี้ยอะไรอ่ะ
โอเคเนมสามสองหนึ่งสับ
อืมไป
แปลกันป่ะแต่กูจะไปบ้านติ๊กอ่ะ บ้านติ๊กไม่อยู่ด้วยขึ้นไปยาวลูก ยาวเลยลูก
ตรงแฟร์กลางตรงแฟร์กลางมี
ก็มีอยู่แล้วล่ะ กูไม่มียาวจะปั๊มแล้วไงกูขับยาวเลย เฮ้ยสัตว์ปุ่มกูปุ่มกูหาย ปุ่มชิปกูหาย
ผมก็บอกจอยอย่างนี้ไม่ได้ใช้เตียงไอ้เหี้ย
ยิงดิยิงดิ โอเค หิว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  ขอยาบ้างดิไม่ได้เฮียเลย
กูก็ไม่ได้ยาเหมือนกันพี่
โอ้ยชิบหายเพื่อน ขึ้นขึ้นอยู่นี้
มาแล้ว เว้ยแม่ไอ้ยาน้ำกูยังไม่ได้
ไม่ได้เลยเลยกูได้ได้เป็นได้ได้กระสุนเขียวมาหน่อยแค่นั้นเนี่ย
อืมเหมือนกัน เฮ้ยพอเก่งไม่ดรอปอย่างนี้ เอ้า
กูหันดูรถเก่ง ต้องเปลี่ยนรถว่ะ เดี๋ยวหาก่อน airdrop ดูแม่งเลยเฮีย
Enemies ahead!
ซ้ายมีรถกระบะจอดอยู่ ทางง่าย ทางขวา จอดอยู่ตรงเนี้ย จอดอยู่เนี่ย
Enemies ahead!
เอาดิ จอดหน่อย ไกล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 
ไกล
เอาไปไปไปก็ไปเอา วงวงอยู่ด้วยนะเพื่อนจะไปไหนวะ
เพื่อนมันจะไม่เอาว่าไงดอก
อ่ะไปไปไปก็ไปเอา
อ่าเหี้ยไปเอาไปไปเอามึงไอ้สัส
กูกูไม่กูไม่ยาด้วยนะประเด็นเนี่ย
เหมือนกัน
เฮ้ย คน วู้ฮู้
Enemies ahead!
ใกล้ๆก็มีพี่ ว่าแล้ว ทางเก็บแล้วเพื่อนทางหนู ยุงบ้างเว้ยอ่ะ ไปเร็ว
อืม
ไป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 ช่างแม่งอะ กระปุก
เออ อืม เขาฝั่งนู้น เขา เขานี้ เขานี้
อืม
เขามักเขียว
มองเขาไว้เนาะ
อ่า เขามักเขียวเลย
โอเค เฮ้ย
เอาไปเลย กูมีอันหนึ่ง
เอาแล้ว
สูงสุดเลย เย็ดแม่ กู กูยิงไงวะน่ะ สูงสุดเลย
โอ้เห็นละ
อ่า สูงสุดเลย ไอ้เหี้ย ยิงไงอ่ะ
โอ้ยเฮียยิงไงอะฮังโอ
อืม สูงสุดเลย กูเล็งไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ สูงเกิน
เล็งไม่ได้เหมือนกันพี่สูงเกิน
ต้องออกไปเล็งอ่ะ
เฮ้ยข้างหลัง อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยเฮีย เอ ดับเบิลยู ไอ้ตาย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยยาวยาว
จะเปิดฮะประตูแตกไปแล้วเหรอ
เออ เอ ดับเบิลยู เข้าหัวไปเองอ่ะ วิ่งมาแล้ว
ดึงยา ดึงยา
ได้ ไป เอ ดับเบิลยู เฮีย ไม่วัดไม่วัด ไอ้จอยวิววิ่งบนเขาไปแล้ว อยู่นี่ตัวเดียวเลย เฮ้ยฝั่งตัว ตรงนี้ตัวหนึ่ง
กูดูกูกูดูฝั่งกูดีกว่า มึงเล่นฝั่งมึงเลยเลย
โดนไปนัดหนึ่ง นั่งไงไอ้ปัดเหี้ยโอ๊ยเหี้ยผมบอก
รถมา ใช่ไม่ได้แล้วรถมา
หน้าผม มอไฟ
เออ
เฮ้ยเฮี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 ยยิงไหนวะโอ้โหหลังกว้างไอ้ไฟไฟอ่ะ วิ่งมาแล้ว แตก เออ
เพื่อนไม่น่าเก็บ airdrop ไอ้เหี้ย ที่จริงมันไม่เคยรู้ว่าเรามากูอ้อมขนาดนี้